สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคน ครับมื้อนี้กับพ่อกันเช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสิไปบ้านพ่อโง้นนะครับเด้อเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาในซอยแล้วครับ เอฟ ซี ครับใกล้สิฮอดบ้านพ่อโง้นนั่นล่ะอ่าแต่ว่าพ่อโง้นเพิ่นสิอยู่บ่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อพ่อโง้นเพิ่นหลุดมาสองงวดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อ่างวดนี้สิเป็นจังไดเนาะงวดที่สามครับของพ่อโง้นครับ เอฟ ซี ครับอ่าก็บ่ได้เว้าอิหยังมาก หลายดอกครับ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นไปฮอดปุ๊บเพิ่นก็เขียนให้โลดเนาะครับเนาะ ก็เรียกว่าอ่า บอกข้อมูลก่อนว่าของพ่อโง้นพอหลุดมาสองงวดแล้วเฮานะครับเนาะเฮาสิไปตามว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่นะครับแล้วภูมิเพิ่นนะครับแล้วภูมิอยู่หลังบ้านเพิ่นเพิ่นว่าเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เป็นภูมิเนาะครับเนาะเพิ่นฝันเห็นอยู่ตลอดนะครับแต่ลูกสาวเพิ่นแปลให้ฟังเด้อครับเด้อ แต่ว่าเฮาก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ กะบ่ฮู้ว่าพ่อโง้นเพิ่นอยู่บ้านบ่เนาะนี่ครับ เอฟ ซี ครับมาฮอดบ้านพ่อโง้นพอดีนะครับเนาะ คือบ่เห็นเนาะบาดนี่ ไปอยู่ทางไหนเนาะ อยู่บ่เนาะบาดนี่เนาะ เอฟ ซี เอ้ย เอาสิลงไปถามก่อนเนาะครับเนาะ นะเพิ่นอยู่บ่ คันเพิ่นอยู่ก็สิได้ ถามเพิ่นโลดครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับพ่อโง้นบ่อยู่บ้านอีกแล้วครับ อ่าบ่อนสิได้ตามหาอีกบ่เนาะบัดเนาะสิไปเห็นอยู่ไสเนาะพ่อโง้นนี่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ อืม ไป สิพาตามหาพ่อโง้นลองเมืองครับ เอฟ ซี ครับสิเห็นเพิ่นบ่ นะครับเนาะคันบ่เห็นก็ค่อยมาหาเพิ่นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้ออืม ไปอยู่ไสเนาะ อ่า คนบอกเลขแม่นๆนี่เนาะครับ เอฟ ซี ครับอืม บ่ได้เว้าอีหยังหลาย เขียนให้เลย อ่า มาฮอดปุ๊บก็เขียนให้โลดเนาะครับเนาะ โอ้ บ่เห็นอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ สิเป็นเพิ่น ขี่จักรยานไป หา ไปหาเล่นแหละครับ เอฟ ซี ครับไปหาผู้นั้นหาผู้นี้ นะครับเนาะเพิ่น ปกติแล้วเพิ่นก็ไปหาผู้นั้นผู้นี้ไป คุยนะครับ เอฟ ซี ครับตามภาษาผู้เฒ่า อยู่บ้านก็เหงาๆก็เลยไปหาคุยกับผู้นั้นผู้นี้ สิแม่นจังไดบุนี่อ่ะเดี๋ยวให้คอเฮาค่อยกลับมาใหม่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ กลับมาหาพ่อโง้นใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับบ้านเลขที่พ่อโมพ่อโง้น เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้า บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าโอ้โถครับ เอฟ ซี ครับ บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่เจ็ด นะครับเด้อทับเจ็ดอีกต่างหากครับ เอฟ ซี ครับ บ่คันบ่ได้ถามบ้านเพิ่นจักเทีย บ่ได้เอ่อสนใจเลขที่บ้านเพิ่นจักเทียนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เลย สนใจ เลขที่บ้านของพ่อโง้นแปลกๆในบุนะครับหมาน้อยก็เฮาดีๆครับ เอฟ ซี ครับ หมาน้อยก็เฮาดีๆนะครับเนาะเอ้า <laughs> อ่าโอ้ย เออ บ่ได้มาโดนจะบอกครับคือมาดูอยู่มันคือจังส่งเฮา <laughs> เอาครับ เอฟ ซี ครับ บ่มีคนอยู่บ้านหมามันก็ถาม <laughs> เออ ครับ พ่อโง้นไปใส่น้อเนาะ เอา งวดนี้บ่ต้องเอาอันอื่นครับ เอฟ ซี ครับเอาเลขบ้านพ่อโง้นเห็นแข็งนะครับด้วย เอฟ ซี ครับ เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดหมู่เจ็ด มีตัวเดียวคือห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ เอฟ ซี ครับ เอาห้าเจ็ดเจ็ดห้าของพ่อโง้นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไป เพราะว่าบ่เห็นเพิ่นแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อยู่โดนๆไปหมามันหน่อยมันเก่า <laughs> มันเฮาก็เป็นแต่สร้างนี่ครับ หมาหน่อยเฮานะครับเนาะเป็นแต่สร้าง <laughs> เสียงหมาหน่อยเอาสิทดลองหาพ่อโง้นลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ กำลังตามหาพ่อโง้นเบิ่งเด้อครับเด้อ สิเห็นเพิ่นบ่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เคยมาเลาะนี่แหละครับ เอฟ ซี มาหาผู้นั้นผู้นี้ อยู่แถวนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ยบ่เห็นเพิ่นอีหลีนะครับ เพิ่นบ่ได้มานี่ นะครับเนาะ ขี่รถอ้อมหาพ่อโง้นครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าพ่อโง้น เพิ่นบ่เข้าสองงวดครับงวดนี้เป็นงวดที่สามคันเพิ่นบ่เข้างวดนี้ก็สิบ่ได้มาหาเพิ่นอีกครับ <laughs> นะครับเนาะเออ เออเห็นว่าบ่ได้เข้าเพิ่นเข้าติดต่อกันมาหลายงวดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับตั้ง ห้างวดหกงวด เพิ่นก็มีสิมีหลุดมั่งล่ะครับ เอฟ ซี ก็เป็นธรรมธรรมดาเนาะครับเนาะ อ่าบ่มีผู้ใดสิแม่นตลอด ในสามงวดสี่งวดหลุด เทื่อนึงนี่มันก็ถือว่าเจ๋งเลยครับ เอฟ ซี ครับ ถึงว่าเจ๋งถึงว่านั่นอยู่เนาะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ครับบ่เห็นพ่อโง้นเนาะครับเนาะ อ่าก็สิเอาบ้านเลขที่พ่อโง้นลงไปให้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดตัวเดียวโคโลเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวก็ฮอดโค้งสุดท้าย ก็ค่อยสิมานำหาพ่อโง้นอีกเนาะครับเนาะนี่แหละครับบ่แม่นว่าแอดเอ่อนั่นเด้มายามใดก็มานำหาเพิ่นบางทีแล่นเข้าไปหาบ้านเพิ่นเลยก็บ่เห็นก็ขี่รถอ้อมหา ขี่รถอ้อมหาเพิ่นอยู่นะครับเนาะบางทีเพิ่นแล่นไปเพิ่นจักมาแต่ไสครับเราไปเห็นอยู่บ้านอีกคือเก่า งวดนี้ก็ก่อนที่เขาไปกับ พา เอฟ ซี หาพ่อโง้น นะไปฮอดบ้านแล้วบ่มีผู้ใดอยู่จักคนครับ เอฟ ซี ครับมีแต่หมาอยู่เฝ้าบ้าน หมาน้อยนะครับเนาะตั้งหมาน้อยหมาใหญ่แหละแต่หมาใหญ่มันจำได้หมาน้อยบ่จำได้ มันก็เลยเห่าแอดครับ เอฟ ซี ครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับมาพ้อพ่อโง้นกลางทางพอดีครับ เอฟ ซี ครับ มาเว้ามาฮอดเพิ่นก็บ่เว้าลำทำเพลงนะครับเนาะเพิ่นเขียนใส่พื้นให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับเอานี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นเขียนใส่พื้นให้เรียบร้อย เอฟ ซี เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เอาแอดสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขสองครับ เอฟ ซี ครับนี่ อันนี้เป็นเลขเก้านะครับเด้ออันนี้เป็นสามอันนี้เป็นเก้าครับ เอฟ ซี ครับอืม แล้วก็มี อะไรล่ะครับ มีห้าเจ็ดนำครับ เอฟ ซี ครับ นี่นี่ครับอันนี้ เอฟ ซี นั่นนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับเดินบ่เห็นเลขหาเนาะครับเนาะเพิ่นเขียนอันนั่นโพด มีห้าเจ็ดนำครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย ห้าเจ็ดนำเด้อครับเพิ่นเอามือเขียนเขียนไว้แอดก็เลยเอาไม้ไปเขียนต่อเนาะครับเนาะ มีห้าเจ็ด มีสองเก้ามีสามเก้ามีห้าเจ็ดมีเลขอยู่สามหางปกติของพ่อโง้นนี่สิมีซ้ำนี่ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวแอดสิเขียนใส่กระดาษไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นเขียนกลับพร้อมเด้อครับ เอฟ ซี ครับของพ่อโง้นนี่ เพิ่นได้เขียนสองเก้าเก้าสอง สามเก้าเก้าสาม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าของเพิ่นนะครับเนาะ มีอยู่สามหางนะครับเพื่อแต่ว่ากลับไปกลับมาเอาตามเพิ่นนะครับแล้วเพิ่นเขียนกลับไปเฮาก็เขียนกลับเพิ่นนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแอดเขียนใส่สมุดกระดาษไว้แล้ว เดี๋ยวก็สิเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขียนจะค่าคนเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เอาครับ เอฟ ซี เขียนใส่กระดาษเรียบร้อยครับเนาะ อ่าเพิ่นสิเขียนกลับตลอดมาหาเพิ่นจำได้เพิ่นก็เขียนกลับจังซั่นเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสองเก้าเก้าสอง สามเก้าเก้าสามมีแค่นี้ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายที่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะก็สิพา เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ เอฟ ซี ครับ ให้ให้มันฮอด เอ่อ ใกล้ที่ฮอดมือก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่านำหาเพิ่นยากครับ เอฟ ซี ครับ บางทีเพิ่นบ่อยู่บ้านก็จักสิไปหาเพิ่นไสเนาะครับเนาะไปถามหาเพิ่นก็บ่เห็นนะครับเนาะ คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านเด้อครับเด้อคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นเลขของพ่อโง้นเพิ่นหลุดมาสองงวดเพิ่นก็ยอมรับเนาะครับเนาะ งวดก่อนเพิ่นอ่างวดออกหนึ่งหนึ่งเพิ่นก็ซื้อศูนย์ศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ อ่างวดที่แล้วนี่ ออก หนึ่งสี่ เพิ่นก็ซื้อ ผิดแต้มหนึงนะครับ เอฟ ซี ครับเนาะ ผิดแต้มหนึ่งมาตลอดสองงวดมานี่ของเพิ่นครับทั้งบนทั้งล่างนี่ครับ เอฟ ซี ครับบ่เป็นว่าผิดแต่บนแต่ล่างเป็นแต่บนเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เอฟ ซี ครับ ของพ่อโง้นนี่เพิ่นสิเน้นทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบ่ได้เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับ เอา ก็ มากระจัดขัดกระพานนะครับเด้อของพ่อโง้นนะครับเนาะเพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นซื้อเลขอ่าผิดแต้มมาตลอดครับ เอฟ ซี ครับคือเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ซื้อพร้อมนะบ่แม่นว่าเพิ่นเขียนให้เฮาเพิ่นบ่ซื้อเด้อ่าเขียนให้แล้วเพิ่นก็ซื้อของเพิ่นพร้อมครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็เลยมาบอกเนาะครับเนาะเพิ่นก็มักซื้อเลขคือกันครับ เอฟ ซี ก็ได้ <laughs> อันพ่อโง้นก็ได้เนาะครับเนาะเอาก็มากระจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไสวพารวยนะครับเนาะอ่าพ่อโง้นเขียนให้แล้วเพิ่นก็ฟ้าวไปครับ เอฟ ซี ครับขี่จักรยานออลอดออลอดไปเลยนะครับเนาะที่แม่นเพิ่นมีธุระอีหยังบ่นี่บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะครับ เอฟ ซี ครับแนวเฮาคุยกันเว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะครับเนาะก็เลยเอ่อได้ตั้งแต่สี่ไม้สี่มือไปซื่อๆครับเอาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ให้บ่ทันเห็นเว้าอีหยังเนาะครับ เอฟ ซี กับอ่าพ่อโง้นแล้วก็ไปก้อนอาดลาดได้ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นคือสีฟ้าวคือว่าน่ะเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับว่าสิอ่าสอบถามว่าสิถ่ายเอาเอ้าลมพัดอืมนะครับเนาะเอาลมพัดครับ เอฟ ซี ครับเนาะจะไปกระเด็นดอกเนาะครับเนาะอืมว่าสิถ่ายเอาเพิ่นไปว่าซั่นก็ไปเลี้ยวอาดลาดได้ครับ เอฟ ซี ครับไปแป๊บเดียวน้องครับเนาะค่าตะเว้าค่าตั้งแต่สรุปเลขให้ เอฟ ซี อยู่พ่อโง้นจะเพิ่นไปฮอดไสแล้วครับ เอฟ ซี ครับมาฮอดมาแต่มาเจอเพิ่นพอดีเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังสิแอดกันเลี้ยวเข้าข้างทางมาพอดีครับ เอฟ ซี ครับว่าสิมาทางอันวัดอ่าไปหาปู่อยู่วัดบางบดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับมาพ้อเพิ่นก็เลยอ่าคุยกับเพิ่นแป๊บนึงครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็มาก็เขียนเลขเชดินให้แล้วก็ไปเด้อครับ เอฟ ซี ครับจังซี่แหละครับพ่อโง้นเพิ่นอ่าเป็นคนอ่าเห็นว่าอ่าเฮ็ดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนาะครับเนาะอืมเขาก็จะว่าโอ้ยคุยกันก่อนกับบ่ได้เนาะครับว่าสี่ไม้สี่มือใส่จักหน่อยก็ เอฟ ซี ก็ให้วิเคราะห์ดีเด้อครับเด้อตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้คือกันสำหรับเลขพ่อโง้นมื้อนี้เนาะครับเนาะอืมหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับผมพ่อโง้นเพิ่นบ่ใครเขียนสามตัวเด้อครับเพิ่นเขียนแต่สองตัวอ่าเลขของเพิ่นนี่นะครับว่ามีแต่สองตัวเท่านั้นอันที่แรกก็ว่าสิคุยกับเพิ่นอยู่โดนๆอยู่แล้วครับให้สี่ไม้สี่มือพอได้อัน เอฟ ซี ได้เห็นแน่ว่าซั่นเพิ่นละไปก่อนซะบัดนี่ <laughs> ถาเพิ่นเดี๋ยวเฮาก็ถาอ่าไปถาก็บ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นไปแล้วไวๆบัดนึงเพิ่นก็สิฟ้าวเนาะครับมาเห็นเพิ่นอยู่กลางทางมาอยู่ไกลครับ เอฟ ซี ครับอ่าตอนที่อยู่คอนกอนกรีตกับเพิ่นก็บ่เห็นเนาะครับเนาะพอดีลงทางลูกลังมากเลยมาเห็นเพิ่นอยู่เอาบัดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะลองตามเมืองครับอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับเป็นครั้งที่สามนะครับเนาะงวดที่สามหลุดคันมันงวดงวดนี้หลุดอีกกับงวดหน้าก็คือสิมาเอาโค้งสุดท้ายเทีเดียวรถครับ เอฟ ซี ครับเอาขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ